สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม KAPO Channel วันนี้นะครับ ผมจะมาทำ full team อะไรหน้าปกก็น่าจะอยู่อยู่อยู่แล้วนะ บอกอยู่แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตดีดนิ้วเปลี่ยนทีม เรียบร้อย ตอนนี้ก็เปลี่ยนทีมเสร็จเรียบร้อย งั้นเราไปลุยกันเลย Let's go มาขยับข้ามบินไม้
A few moments later.
มาดูนะครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเจอลิเวอร์พูลแต่ฝั่งเขาทีมโหดกว่า มาดูกันว่าผมจะรับมือยังไง โอ้ย ทีมผมก็เวอร์อยู่นะครับ ส่วนมือโกผมอะโคตรเหนียวบอกไว้ก่อนเลย ระวังด้วยอันตรายจัด มือโกผมอะโคตรตึงโคตรอันตราย ไปเช็ค ไป ปั๊บ ปั๊บ ไอ้ไรวะ ยิงซ้ำไม่เต้า อืม นี่ ตัดบอลหน่อย แทม อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นดิแจม ปั๊บ หนึ่งศูนย์
A few moments later.
แทม แทม เล่นเชง ปั๊บ แคมปอสยิง สองศูนย์ วิ่งไล่บอลไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วหมุน แล้วเทิร์น อย่างนี้ต้องเคลียร์ อย่างนี้ต้องเคลียร์ เคลียร์ออกไปดิ เอ้า เอ้ย แล้วฟาวอะไรอ่ะ ล้ำหน้าปะเนี่ย เปิดไปนู่นเลย ปีเตอร์คัท วิ่งหลุด แคมปอส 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 แคมปอสวิ่ง แคมปอสวิ่ง ปั๊บ โอ้โหย เกือบแล้ว เกือบแล้ว ยิงเหินหาวไปไหนไม่รู้ โมง แคมปอสได้บอลอีกแล้ว เสียบ โห ไม่ทันว่ะ คอมพานี ส่ง แคมปอส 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 โอ้โห หลอกไม่ทัน โอ้ย เข้าแรงจัด มานูเอล ปั๊บ โอ้โห แล้วโดนลาอูนฝั่งเขายิงครับ ปับ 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 อุ้ย ติด ส่งแล้วติด พับ ติด โอ้ ปับ ไปดิ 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 โอ้ย โอ้ย อะไรวะ แท็บเคลียร์ออกแท็บเคลียร์ออก เปิดมุมเลย มง ปับ ยิง โอ้โห แล้วไม่ยิงวะ ปั๊บ ปั่นโค้ง สามประตูต่อหนึ่ง
A few moments later.
นี่ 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 มันต้องว่าหนุ่มคนนี้ สี่ประตูต่อหนึ่งเฮ้ย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคู่ต่อสู้ไม่เสถียรกำลังพยายามเชื่อมต่อกลับไป บูม ปั๊บปั๊บปั๊บ โนบาริโน เฮ้ย เอาเดี๋ยววันหนึ่ง trick shot trick shot เฮ้ย บอทแม่งเอาอ่ะ บอทแม่งเอาอ่ะ คืน เลนเชง โหตอบไม่ผ่าน วิ่งไปแย่งดิ วิ่งไปแย่งดิ โอ้ย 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 บอทตัดตัดตัด เคลียร์เคลียร์ปับ สวยงาม สวยงาม ส่งไป ยิงลูกสุดท้ายได้ไหม ขออีกสักลูกได้ไหมล่ะ อุ้ย แล้วไม่ทันแล้วไง แล้วจบสกอร์ไปด้วย สี่ประตูต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง สำหรับไอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอโชว์ฝีมือแค่นี้พอ เดี๋ยวคนดูอึ้ง เจอคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย